สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับสู่วิชาคีย์บอร์ดนะคะ สอนโดย Teacher นิชาบุญประเสริฐค่ะ วันนี้เป็นวิชาคีย์บอร์ดสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และเกรด 4 นะคะ Hi guys, welcome to the keyboard class for grade 4 taught by Teacher นิชาบุญประเสริฐสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นการทบทวนนะคะ ในเรื่องของชื่อโน้ต แล้วก็ตำแหน่งโน้ตบนคีย์บอร์ดนะคะ รวมทั้งเรียนแบบฝึกหัดข้อที่ 8 นะคะ แบบรวม 2 มือนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะ เรื่องของชื่อตัวโน้ตนะคะ ชื่อตัวโน้ตเรามี 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือแบบที่เราเรียกว่า Sol-fa system นะคะ ก็คือเราเรียกชื่อโน้ตเป็นโด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด เหมือนในรูปของ teacher ตอนนี้เลยนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าระบบ letter system นะคะ หรือ letter name นะคะ ซึ่งเป็นชื่อโน้ตที่เราใช้ระบบตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มาแทนชื่อของเสียงในระบบโซฟานะคะ คราวนี้เรามาช่วยกันทบทวนนะคะว่าโน้ตโดเรมีของเราเนี่ยมี letter system หรือ letter name ว่าอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะคือตัวโด ตัวโดคือโน้ตอะไรเอ่ย ตัวโดขอโทษค่ะ ตัวโดคืออักษร C นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเรค่ะ ตัวเรอักษร D นะคะ ตัวมีค่ะ ตัวมีอักษร E นะคะ ตัวฟาอักษร F นะคะ ต่อไปตัวซอนค่ะ ตัวซอนอักษร G นะคะ ตัวลาอักษร A นะคะ ตัว T ค่ะ ตัว T อักษร B นะคะ และตัวสุดท้ายตัวโดนะคะ ซึ่งซ้ำเดิมนะคะ ก็คือตัว C นั่นเองนะคะ แต่นี้จะเป็นโดใน C ในเสียงสูงนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราทราบชื่อโน้ตนะคะ เราก็ต้องมาหากันว่าโน้ตตัวต่างๆ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยอยู่ตรงไหนของลิ่มกดคีย์บอร์ดบ้างนะคะ ลิ่มกดคีย์บอร์ดของเรามี 2 สีนะคะ สีดำกับสีขาวนะคะ สีดำมี 2 แบบ แบบ 2 อันกับแบบ 3 อันนะคะ แบบ 2 อันนะคะ ลิ่มกดสีดำ2 อัน teacher เรียกแทนเป็นหูกระต่ายนะคะ ให้นักเรียนจำง่ายๆ ในรูปของ teacher มีสีดำ2คู่นะคะ สีดำ2คู่มีกระต่าย 2 ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อไปแบบสีดำ3อันนะคะ teacher ให้มันเป็นเหมือนกับหนวดเสือนะคะ เหมือนหนวดเสือนะคะ หนวดเสือชุดแรกอยู่ตรงนี้นะคะ และอีกชุดหนึ่งอยู่ตรงเสียงสูงนะคะ คราวนี้เรามาหาตำแหน่งโน้ตกันก่อนนะคะ ตัวแรกที่เราจะช่วยกันหานะคะ คือโน้ตตัวโดค่ะ ตัวโดเนี่ยจะอยู่ในโซนของหูกระต่ายใช่ไหมคะ จะอยู่ติดกับหูกระต่ายข้างซ้ายนะคะ ติดกับหูกระต่ายข้างซ้าย หรือสีดำเส้นที่1นะคะ หรือสีดำเส้นที่1ค่ะ นี่คือตัวโดนะคะ คราวนี้มาหาตัวโดอีกตัวหนึ่งสิคะ อยู่ตรงไหน หาหูกระต่ายใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะที่เราจะหากันนะคะ คือโน้ตตัวลาค่ะ หรืออักษร A นะคะ ตัวลาหรือตัว A อยู่ตรงโซนหนวดเสือนะคะ วิธีการหานะคะ นักเรียนบางคนอาจจะใช้วิธีนับตั้งแต่ตัวโด โด เร มี ฟา ซอน ลา เจอแล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้คำตอบเป็นตัว A นะคะ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือนักเรียนดูหนวดเสือใช่ไหมคะ หนวดเสือเนี่ยมี3เส้น เส้นที่1 2 3 เจ้าตัวลาเนี่ยอยู่ระหว่างหนวดเสือเส้นที่2กับเส้นที่3นะคะ ก็จะได้เป็นตัวลานะคะ หรือตัว A อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนคะ ตัว A อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหน เจอไหมคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ ต่อไปนะคะ โน้ตตัว D ค่ะ ตัว D คือโน้ตตัวเรนะคะ ตัวเรอยู่ตรงไหนคะ ตัวเรก็อยู่ติดกับตัวโดนั่นเองนะคะ หรืออยู่ระหว่างกลาง ระหว่างหูกระต่ายข้างซ้ายกับข้างขวานะคะ ตัวเรนะคะ ตัวเรตัวที่2อยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อไปโน้ตที่เราจะหาก็คือตัวซอนค่ะ ตัวซอนหรือตัว G ค่ะ ตัว G G อยู่ตรงไหนคะ ใครใช้วิธีการนับก็นับนะคะ ใครดูหูกระต่ายดูหนวดเสือก็ดูนะ ตัว G อยู่ตรงนี้ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคือโน้ตตัวมีค่ะ ตัวมีอยู่ในโซนหูกระต่ายนะคะ อยู่หูกระต่ายนะคะ เรามีโน้ตตัวโด ตัวเร ต่อไปก็ต้องเป็นตัวมีนั่นเองนะคะ หรือจำง่ายๆก็คืออยู่ตรงหูกระต่ายข้างขวานะคะ หูกระต่ายข้างขวา อีกตัวหนึ่งล่ะคะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะตัว B ค่ะตัว B ตัว B อยู่ที่หนวดเสือนะคะ ตัว B หรือตัว T อยู่ติดกับหนวดเสือเส้นที่ 3 ค่ะ หนวดเสือเส้นที่ 3อยู่ตรงนี้นะคะและตัว B อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย ก็คือช่องสุดท้ายเลยนะคะ ติดตัวลานั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวฟา ตัวฟานะคะ หรือตัว F ค่ะ ตัว F อยู่ตรงหนวดเสือเส้นที่ 1 ค่ะ อยู่ติดกับหนวดเสือเส้นที่ 1 นะคะ ก็คือจะได้โน้ตตัว F หรือตัวฟานั่นเองนะคะ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตรงนี้ค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ โน้ตที่อยู่ฝั่งหูกระต่ายหรือสีดำ2อันเนี่ยมี 3 ตัวนะคะ คือโน้ตโดเรมีหรือ C D E ส่วนโน้ตที่อยู่ฝั่งหนวดเสือนะคะ หรือคีย์สีดำ3อันเนี่ย ก็คือจะเป็นโน้ต 4 ตัวนะคะ มีฟาซอนลาทีนะคะ ฟาซอนลาที หรือ F G A B นั่นเองนะคะ คราวนี้นักเรียนมาช่วยกันดูนะคะว่าโน้ตของเราอยู่ตรงไหนนะคะ teacher จะมีจุดให้ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 จุดสีชมพูนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นักเรียนช่วยกันตอบเป็น letter name นะคะ เป็น letter name คือโน้ตตัว G นะคะ โน้ตตัว G หรือโน้ตตัวซอนนะคะ อยู่ฝั่งหนวดเสือ ต่อมาค่ะ จุดสีเหลืองค่ะ จุดสีเหลือง คือโน้ตตัวอยู่ตรงกลางระหว่างหูกระต่ายก็ต้องเป็นตัว D ค่ะ ตัว D หรือตัวเรนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ตัวนี้ง่ายสุดเลยคือตัว C ค่ะ ตัว C นะคะ ต่อไปค่ะ หนวดเสือใช่ไหมคะ หนวดเสือเส้นที่ 1 นะคะ คือตัว F ค่ะ คือตัว F นะคะ ต่อไปค่ะ หูกระต่ายข้างขวา หูกระต่ายข้างขวาคือโน้ตตัว E ค่ะ ตัว E หรือตัวมีนะคะ ต่อไปจุดสีแดงค่ะ จุดสีแดงอยู่ฝั่งหนวดเสือใช่ไหมคะ หนวดเสือนับดีๆ ตัวอะไรเอ่ย หนวดเสือเส้นที่ 2 กับเส้นที่ 3 คือตัว A ค่ะ คือตัว A นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะมา ช่องสุดท้ายเลยนะคะ อยู่ติดหนวดเสือเส้นที่ 3 นะคะ คือตัว B นั่นเองนะคะ หรือตัว T นะคะ ตามทันไหมคะ ต่อไปแล้วนะคะ คราวนี้เราเมื่อเรารู้ชื่อโน้ตและตำแหน่งบนลิ่มคีย์บอร์ดแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ต้องมารู้ตำแหน่งโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้อ่านโน้ตไปและสามารถเล่นคีย์บอร์ดได้นะคะ คราวนี้ตำแหน่งโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นเนี่ยหลักๆแล้วตัวโน้ตจะถูกเขียนอยู่ 2 แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยคือแบบที่เขียนอยู่ทับเส้นนะคะ ก็คือในรูปฝั่งซ้ายมือนะคะ ในรูปฝั่งซ้ายมือจะเป็นแบบทับเส้น ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นโน้ตที่เขียนอยู่ในช่องนะคะ หรือไม่ทับเส้นนั่นเองนะคะ ไม่ทับเส้นนะคะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะ คราวนี้แบบที่ทับเส้นเนี่ย เราก็จะมีสูตรในการท่องนักเรียนจำได้ไหมคะ สูตรในการท่องของเราคือเส้นที่ 1 คือคำว่ามี เส้นที่ 2 คือคำว่าโซ่ เส้นที่ 3 คือ ที่ เส้นที่ 4 คือรถ เส้นที่ 5 คือไฟนะคะเราใครท่องไม่ได้จำไม่มีเส้นใช่ไหมคะ เอามือขึ้นมา นิ้วก้อยแทนเส้นที่ 1 มีโซ่ที่รถไฟนะคะ ก็คือโน้ตมีซอนทีเรฟา ถ้าเป็น letter name ก็คือ E G B D F นะคะ ต่อไปคราวนี้เรามาดูโน้ตฝั่งที่เป็น ไม่ทับเส้นกันบ้างนะคะ ไม่ทับเส้น ตัวแรกเลยที่ไม่ทับเส้นนะคะ แต่พอดีในรูปไม่มีนะคะ คือโน้ตตัวอะไรเอ่ย ใต้เส้นที่ 1 มีใครรู้บ้าง คือตัว เรนะคะ หรือตัว D นั่นเองนะคะ ตัว D ของเรานะคะ ใช้แทนคำว่ารถ นะคะ F หรือฟาคือไฟ ลาคือ A นะคะ คือคำว่าลาก โดหรือ C คือคำว่าเด็ก ตัวมีคือคำว่ามา และมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ไม่ได้อยู่ ในเส้นบรรทัดนะคะ ไม่ได้ทับเส้นก็คือตัว ซอนนะคะ ตัวซอนหรือตัว G นะคะ ตัว G ใช้แทนคำว่าซ่อนค่ะ รถไฟลากเด็กมาซ่อนนะคะเราใช้มือแทนเส้นบรรทัด รถอยู่ใต้เส้น ไฟ ลาก เด็ก มา แล้วก็เหนือเส้นซ่อนนะคะ รถไฟลากเด็กมาซ่อน คราวนี้นะคะตำแหน่งโน้ตนะคะ บนกุญแจซอนอยู่ตรงไหนบนลิ่มคีย์บอร์ดนะคะ ก่อนอื่นเราเลยต้องอ่านโน้ตบนกุญแจซอนก่อนว่าโน้ตตัวแรกคือตัวอะไรเรามาเริ่มทำข้อที่ 1 กันเลย ข้อที่ 1 นะคะ อยู่ทับเส้นที่ 1 ทับเส้นที่ 1 เราท่องอะไรคะ ท่องมีโซ่ที่รถไฟถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นมีคืออันแรกเลย เส้นที่ 1 พอดีเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นโน้ตตัวแรกคือโน้ตตัว E ค่ะ หรือตัวมี ตัวมีอยู่ตรงไหนของคีย์บอร์ด อยู่ตรงนี้นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 อยู่ทับเส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 2 ท่องมีโซ่ที่รถไฟเส้นที่ 2 เส้นที่ 1 คือมี เส้นที่ 2 คือโซ่นะคะ เส้นที่ 2 คือโซ่ โซ่คือโน้ตตัว G นะคะ G หรือซอน ต่อไปค่ะ คราวนี้ตัวซอนอยู่ตรงไหนของลิ่มคีย์บอร์ดคะ อยู่ฝั่งหนวดเสือนะคะ ฝั่งหนวดเสือ คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวอะไรเอ่ย อยู่ในช่องใช่ไหมคะ ช่องที่ 3 ช่องที่ 3 ท่องรถไฟลากมาท่องพร้อมกัน รถไฟลากเด็กนะคะ เจอแล้วนะคะ คือตัวโดนั่นเองนะคะ ตัวโดอยู่ตรงไหนของลิ่มกดคะ อยู่ตรงนี้นะคะ มาค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 อยู่ในช่องเหมือนกัน ช่องที่ 2 นะคะ เราเริ่มจากตัวเรก่อนเริ่มจากคำว่ารถก่อน รถไฟ ช่องที่ 2 คือคำว่าลากนั่นเองนะคะ คือคำว่าลาก ลากนะคะ หรือโน้ตตัว A นะคะ A อยู่ตรงไหนของคีย์บอร์ดคะ อยู่ตรงนี้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ โน้ตตัวนี้ไม่ได้อยู่ในเส้นถูกต้องไหมคะ ไม่ได้เขียนทับเส้น เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ใต้เส้นที่ 1 เพราะฉะนั้นตัวนี้คือโน้ตตัวเรนะคะ ตัวเรหรือตัว D นะคะ ตัว D อยู่ตรงไหนของคีย์บอร์ดคะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะอันนี้คือวิธีการนะคะ หาคำตอบนะคะ ถ้านักเรียนเจอข้อสอบหรือเจอแบบฝึกหัดที่ถามให้โน้ตกุญแจมาแบบนี้นะคะ แล้วถามตำแหน่งโน้ตให้หาแบบนี้นะ ค่อยๆดู ค่อยๆนับเส้นนับช่องกันนะคะ ต่อไปนะคะ finger number นะคะ finger number นิ้ว 1นะคะ นิ้ว 1 คือนิ้วโป้งใช่ไหมคะ นิ้ว 1เรามี 10 นิ้วใช่ไหมคะ นิ้ว 1 คือนิ้วโป้ง นิ้วที่ 2 คือนิ้วชี้ นิ้วที่ 3 คือนิ้วกลาง นิ้ว 4 คือนิ้วนาง นิ้วที่ 5 คือนิ้วก้อยนะคะ เอาใหม่นะ นิ้วโป้งนิ้วที่ 1 ชี้ 2 กลาง 3 นาง 4 ก้อย 5 คราวนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สัก 3 ข้อ 3 ข้อก็พอเนาะเริ่มนะคะ นิ้วที่ 2 คือนิ้วอะไรเอ่ย นิ้วที่ 2 คือนิ้ว ชี้นั่นเองนะคะ นักเรียนก็หานิ้วชี้เลยแล้วใส่เลข 2 นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปขอเป็นนิ้วก้อยค่ะ นิ้วก้อยเลขอะไรคะ นิ้วก้อยเลข 5 ค่ะ เลข 5 นิ้วก้อยคือเลข 5 ขอนิ้ว 3 ค่ะ นิ้ว 3 คือเลขอะไรคะขอโทษค่ะ นิ้ว 3 คือนิ้วอะไรคะ นิ้ว 3 คือนิ้ว กลางนะคะ คือนิ้วกลาง นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ finger number นะคะ อันนี้ไม่ยากนะคะ นักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเรามาเข้าสู่แบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่ 8 กันค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 8 นะคะ เราจะเห็นว่าโน้ตเรามี 2 บรรทัดใช่ไหมคะ โน้ตที่อยู่บรรทัดบนเป็นโน้ตมือขวานะคะ มือขวาใช้อักษรย่อว่า LH นะคะ หรือว่า right hand นะคะ ส่วนมือซ้ายนะคะ ใช้อักษรย่อว่า LH นะคะ หรือ left hand นะคะ โน้ตมือซ้ายมือขวาเล่นเหมือนกันนะคะ เล่นเหมือนกัน ต่างกันที่ระดับเสียงนะคะ มือขวาเล่นในเสียงสูง มือซ้ายเล่นเสียงต่ำนั่นเองนะคะ คราวนี้เวลาเราเล่น2มือก็ต้องเล่นคู่กันนะคะ นิ้วก็จะต้องเป็นคู่คู่กันนะคะอย่างมาดูโน้ตตัวแรกนะคะ โน้ตตัวแรกของแบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ โน้ตตัวแรกคือตัว C นะคะ โน้ตตัวแรกคือตัว C ตัว C เนี่ยเขาบอกว่ามือขวาใช้นิ้ว 1 มือซ้ายนิ้ว 5 มือขวานิ้ว 1 มือซ้ายนิ้ว 5 ก็คือนิ้วก้อยนะคะ นิ้วก้อย มันก็จะเป็นคู่แบบนี้นะคะ ตัวต่อมาเขาบอกว่าตัวมีใช้นิ้ว 3 มือขวานิ้ว 3 มือซ้ายก็นิ้ว 3 นะคะ ก็นิ้ว 3 คือนิ้วกลางนะคะ 2 มือก็จะกดไปพร้อมกันนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวซอนค่ะ ตัวซอน มือขวาใช้นิ้ว 5 มือซ้ายใช้นิ้ว 1 นะคะ 5 กับ 1 มือขวานิ้ว 5 มือซ้ายนิ้ว 1 5 กับ 1 ก็จะกดพร้อมกันแบบนี้ ก็จะได้ตัวซอนนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวฟานะคะ ตัวฟานิ้ว มือขวานิ้ว 4 มือซ้าย มือซ้ายเขาไม่ได้เขียนใช่ไหมคะ มือซ้ายเนี่ยคือตัวอะไร นักเรียนก็ดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างเมื่อกี้ตัวซอนเราใช้นิ้ว 1 ใช่ไหมคะ เราย้อนเสียงกลับไปนะคะ เป็นเสียงต่ำลงก็ต้องเป็นนิ้ว 2 นะคะ เป็นนิ้ว2นะคะ อันนี้คือวิธีการเล่นแบบคู่นิ้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปวิดีโอนะคะ การเล่นแบบฝึกหัดข้อที่ 8 แบบรวม 2 มือนะคะ ค่อยดูทีละมือเลยจะได้เห็นภาพชัดๆนะคะ ถ้าใครมีเครื่องดนตรีที่บ้านก็ ทำตามไปด้วยเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เราจะมาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 8 นะคะ วันนี้เราจะเล่นแบบรวม 2 มือนะคะ เราจะมาค่อยๆดูกันนะคะ ทีละ 2 ห้องนะคะ เรามาดูตำแหน่งการวางมือกันก่อนนะคะสำหรับมือขวานะคะ เริ่มต้นที่ตัวโดนะคะ ใช้นิ้ว 1 นะคะ ตัวโดนิ้ว 1 นะคะ มือขวาให้วางที่ C4 นะคะ นิ้วโป้งวางที่ C4 ต่อมานะคะ มือซ้าย นิ้วก้อยนะคะ หรือนิ้ว 5 นะคะ วางที่ C3 นะคะ คราวนี้เรามาเล่น 2 มือนะคะ ไปช้าๆก่อนทีละ 2 ห้องค่ะ เรามาดูห้องที่ 1 กับห้องที่ 2 นะคะ เริ่มต้นโน้ตตัวโดค่ะ ตัวโดนะคะ ใช้มือขวานิ้ว 1 มือซ้ายนิ้ว 5 ค่ะ ต่อไปตัวมีใช้นิ้วกลางหรือนิ้ว 3 2 มือค่ะ ตัวซอนมือขวานิ้ว 5 มือซ้ายนิ้ว 1 ค่ะ ตัวฟา มือขวานิ้ว 4 มือซ้ายนิ้ว 2 ค่ะ ต่อไปห้องที่ 2 ค่ะ ตัวมีนิ้วกลาง 2 มือ ตัวซอนใช้นิ้ว 5 กับนิ้ว 1 ค่ะ ฟา มือขวานิ้ว 4 มือซ้ายนิ้ว 2 เร มือขวานิ้ว 2 มือซ้ายนิ้ว 4 อีกรอบนะคะ อีกรอบหนึ่ง เริ่มต้นตัวโดค่ะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนะคะ โด ต่อไปตัวมีค่ะ นิ้วกลาง 2 มือ ตัวซอนใช้มือขวานิ้ว 5 มือซ้ายนิ้ว 1 ค่ะ ต่อไปตัวฟาค่ะ มือซ้าย มือขวานิ้ว 4 มือซ้ายนิ้ว 2 ค่ะ ตัวมีนะคะ ตัวมีใช้นิ้วกลาง 2 มือ ตัวซอน มือขวานิ้ว 5 มือซ้ายนิ้ว 1 ตัวฟา มือขวานิ้ว 4 มือซ้ายนิ้ว 2 ตัวเร มือขวานิ้ว 2 มือซ้ายนิ้ว 4 คราวนี้มาเล่นแบบติดกันนะคะ teacher ไม่พูดเลขนิ้วนะคะ พูดเป็นชื่อโน้ตแล้วนะ 1 2 3 4 โด มี ซอน ฟา มี ซอล ฟา เร คราวนี้เรามาดูห้องที่ 3 และห้องที่ 4 ค่ะ ห้องที่ 3 เนี่ยเหมือนห้องที่ 1 เลยนะคะอ่ะเรามาเล่นห้องที่ 3 กันก่อน 1 2 3 ตัวโดค่ะ โด ต่อไปตัวมี นิ้ว 3 2 มือ ตัวซอนใช้นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งนะคะ และตัวฟานะคะ นิ้วนางกับนิ้วชี้ ห้องที่ 4 นะคะ ห้องที่ 4 ห้องสุดท้ายนะคะ กลับมาตัวมีค่ะ นิ้ว 3 ต่อไปตัวฟานะคะ มือขวานิ้ว 4 มือซ้ายนิ้ว 2 ตัวเร มือขวานิ้ว 2 มือซ้ายนิ้ว 4 และตัวโดค่ะ มือขวานิ้ว 1 มือซ้ายนิ้ว 5 เอาใหม่นะคะ ห้องที่ 3 กับห้องที่ 4 นะคะ เริ่มต้นที่ตัวโด มือขวานิ้ว 1 มือซ้ายนิ้ว 5 ตัวมี นิ้ว 3 ทั้ง 2 มือ ซอน มือขวานิ้ว 5 มือซ้ายนิ้ว 1 ฟา มือขวานิ้ว 4 มือซ้ายนิ้ว 2 มี นิ้ว 3 ทั้ง 2 มือ ฟา มือขวานิ้ว 4 มือซ้ายนิ้ว 2 ตัวเร มือขวานิ้ว 2 มือซ้ายนิ้ว 4 จบด้วยตัวโด มือขวานิ้ว 1 มือซ้ายนิ้ว 5 คราวนี้เรามาเล่นต่อเนื่องนะคะ รอบสุดท้ายค่ะ 1 2 3 4 เริ่มตัวโดค่ะ มี ซอน ฟา มี ฟา เร โด คราวนี้เรามาเล่นตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ห้องที่ 1 ถึงห้องที่ 4 เล่นช้าๆกันก่อนนะคะ เตรียมตัว รอบนี้ teacher ช่วยพูดเป็นเลขนิ้วก่อนนะคะ เตรียมตัวนะคะ 1 2 3 4 นิ้ว 1 กับนิ้ว 5 ต่อไปนิ้ว 3 2 มือ ซอนนะคะ นิ้ว 5 กับนิ้ว 1 ค่ะ ฟา นิ้ว 4 กับนิ้ว 2 มี นิ้ว 3 2 มือ ซอน นิ้ว 5 กับนิ้ว 1 ฟา 4 กับ 2 เร 2 กับ 4 ตัวโดค่ะ 1 กับ 5 มีนิ้ว 3 2 มือ ซอนนิ้ว 5 กับนิ้ว 1 ฟา 4 กับ 2 นิ้ว 3 2 มือตัวมี กลับมาตัวฟา นิ้ว 4 กับนิ้ว 2 ตัวเร นิ้ว 2 กับนิ้ว 4 และตัวโด นิ้ว 1 กับนิ้ว 5 คราวนี้เราจะเล่น 2 รอบต่อเนื่องนะคะ teacher พูดเป็นชื่อโน้ตนะคะ 1 2 3 4 โด มี ซอล ฟา มี ซอล ฟา เร โด มี ซอล ฟา มี ฟา เร โด อีกรอบนะคะ โด มี ซอล ฟา มี ซอล ฟา เร โด มี ซอล ฟา มี ฟา เร โด ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนสำหรับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หรือเกรด 4 ก็จบลงแล้วนะคะ teacher หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะคะ และสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ ทั้งในการปฏิบัติและในการสอบนะคะ ขอให้โชคดีกับการสอบค่ะ สวัสดีค่ะ